สวัสดีครับ คืออย่างนี้ทุกคนผมมีเรื่องอะไรอะไรจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ skill shop เนี่ย คือผมเพิ่งไปรู้ว่าไอ้พวกคลาสเนี่ย Berserker ซีเลตเอ่อไอ้ซีเลตเนี่ยผมอาจจะอ่านผิดต้องขอโทษด้วย ไอ้ Revenant เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเล่น Revenant เพื่อฟาร์ม แล้วก็ Flame Sister เนี่ยเอ่อมันจำเป็นต้องอัพ ส่วนสำคัญที่ผมอยากจะพูดเลยคือไอ้พวก skill god เนี่ย ไอ้พวก god พวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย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 คุณเห็นคำว่า overall ไหมถ้าคุณอัพจนสุดเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะได้อยู่ที่ร้อยห้าสิบไอ้อย่างของ power ของทอเนี่ย มันจะบวก damage สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณอัพสุด แต่ของเฟย่าเนี่ย ไอ้เป็น skill พวก ไอ้ skill passive พวกเนี้ย ต้องพูดก่อนว่ามันจะมีผลกับคลาสหลัก กับคลาสหลักมีผล ตอนแรกผมก็เอ๊ะ ถ้าเกิด skill point มันเหลือ ต้องไปอัพไอ้พวกนี้หรอวะ แล้วพวก god พวกนี้ล่ะ มันจะต้องเลือกตอนระหว่างเล่นหรือเปล่า มันถึงจะมีเอฟเฟกต์ไอ้พวกเก็บไกลตีเร็ว อย่างนี้หรือเปล่า แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย มันจะบวกเลยว่าให้ไปเลยในเกมอะสมมุติว่า Revenant เนี่ย เลือดมันอยู่ที่ สี่ร้อย โดยพื้นฐานเลยนะ แต่ถ้าอัพไอเนี่ยอีก ร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ ให้มาเลย ร้อยห้าสิบ ตรงๆ อันนี้เข้าไปในเกมมันก็จะบวก damage ให้ Revenant อีก ยี่สิบห้า เนี่ยผมอัพทอไปจนสุดเลย ผมมองว่า Revenant ต้องการเลือดแล้วก็ damage ไอ้เฟย่านี่ผมมองว่าไอ้ตีตีเร็วเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่นะ เพราะส่วนใหญ่เราจะใช้พวก auto cast มากกว่า ใช่ไหม แล้วต่อไปก็คือ Collect Range แปลว่าเก็บพวกของที่มันเป็นโก อี เอ็กซ์ พี พวกนี้เก็บได้ไกลขึ้น ผมมองว่ามันก็ยังไม่ได้จำเป็น ส่วนต่อไปของโลกิ โลกิเนี่ยผมเห็นเลยว่าต้องต้องอัพทองเนี่ยโอกาส drop มันสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะ เยอะมากๆ แล้วก็อีกอันนึงของโลกิคือวิ่งเร็ว วิ่งเร็วกับเก็บทองเนี่ยผมให้ความสำคัญมากว่าทองเนี่ยมันจำเป็นต้องมี เพราะว่าเราจะได้เอาทองพวกนี้มาซื้อ skill point แล้วก็มาอัพไอ้พวกนี้ อ่า ต่อไปโอดิน โอดินเนี่ย ผมยังมองไม่ถึงมองไม่เห็นถึงความจำเป็นอะไรเลยพอๆกับเฟย่า บวก damage ก็จริงแต่ว่าเอาทอที่มันบวกเลือดดีกว่าไหม เอา point อะแต่จริงๆมันก็แบ่งอัพได้แหละ ว่าจะเอา damage ล้วนๆเลย อี เอ็กซ์ พี ล้วนๆเลย เนี่ยของโอดินมาได้ อี เอ็กซ์ พี ไอ้พวกเนี้ยผมมองว่ายังไม่จำเป็น ที่จำเป็นจริงๆก็คือทองวิ่งเร็ว แล้วก็เลือดแล้วก็ตีแรงประมาณนี้ ส่วน Revenant เนี่ยผมอัพทุกอย่างเต็มหมด โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ห้า point ผมอ่ะจะไปลงไอ้ส่วนทอเนี่ย แต่พวก skill พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องเป็นของ มันต้องเป็นของทอตอนที่เล่นจริงๆ ไอ้พวกเนี้ย มันจะไม่มีผล เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้มีผลในการรีเลือด เฮ้ย เพิ่งมาเห็น เฮ้ย เพิ่งมาเห็น อ๋อ มันมีผลในการรีเลือดด้วย อ๋อ เข้าใจแล้ว เออ ผมเพิ่งมาเห็น โทษที โทษที อ๋อ อันนี้บวก regeneration หนึ่งจุดห้า แต่ผมมองว่าผมจะเอาทองก่อน ส่วน point ที่เหลือนี่มันต้องใช้ถึงสามแต้ม ผมขาดอยู่แต้มหนึ่ง โอเค ทองเต็มแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปฟาร์มต่อก็ได้ อ่ะ โอเค ตัวนี้ผมก็อัพจนเต็มแล้วเต็มแล้ว อ่ะ โอเค ผมจะบอกว่า Revenant เนี่ยเลือดมันสี่ร้อย เดี๋ยวเข้าเกมนะ เพราะว่าเนี่ย มันจะบวกเลือดอยู่ที่ร้อยห้าสิบ มันจะบวกอยู่ที่ร้อยห้าสิบแปลว่าเข้าเกมจะผมจะต้องมีเลือดห้าร้อยห้าสิบ ดูดูซิมันจะมีผลไหมอ่ะออกไปเล่นเพย์ผมเล่น Revenant ใช้มาฟาร์ม เดี๋ยวอนาคตอาจจะเล่น Flame Sister แล้วก็รีสิต ซีสิตซีสิตเออ continue โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มีอะไร costume พวกนี้ต้องซื้อ ดี แอล ซี ไม่มีตังไป ไปที่นี้เพม แล้วก็ผมส่วนใหญ่ผมจะฟาร์มอยู่ที่ normal มันไม่ยากและไม่ง่ายเกินไป ผมไปเล่นโหมด hard แล้วโหยตึงจัด ผมก็ไม่ใช่คนเล่นเก่งอะไรนะ ไอ้พวก mod เนี่ย คุณจะใส่มันก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะไม่ใส่ อันเนี้ยเพราะว่ามันมันดูสิ Object Reward ลบไป ห้าสิบ แต่แลกมาด้วย Enemy โจมตีเราน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน mod อันเนี้ยมันก็ดีดีดีไหม มันก็ได้อยู่แหละ เพราะว่ามอนมันจะไม่ตาย มอนมันจะติดสถานะที่ว่าฆ่าไม่ตาย แต่ว่าต้องรอ ห้า วิ แต่แล้วก็จะได้โบนัสเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่แย่ แต่ผมมองว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น ส่วนอันเนี้ยมันจะเพิ่ม move speed cooldown ลดลง ตีเร็วขึ้น แล้วก็ได้โบนัสเพิ่มขึ้น เอ๊ะแต่ผมลองนึกดูว่า ผมเอา Evil Dead เป็นลองเล่นในโหมด normal ดีไหม เพราะว่ามันบวกซอสสามสิบ สามสิบ ซอสโบนัสสามสิบ สามสิบ เป็นหกสิบห้า หกสิบห้าบวกนี้สามสิบ เป็นเก้าสิบห้า มันก็น่าสนใจ โอเคไป ก็ในโหมด normal เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างชิล เดี๋ยวคุณจะดูคอยดูเลือดผมนะ พวกคุณคอยดูเลือดผมนะ เนี่ยห้าร้อยห้าสิบบวกมาแล้ว ส่วนตอนนี้โอกาสที่โอกาสจะ drop ทองเนี่ย drop มาเลย ปกติไม่แทบจะไม่ drop นะ ยิงไอ้ถังอะไรเนี่ย เนี่ยปุ๊บ โอกาส drop เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งครึ่งๆเลยนะ โอเค ต่อไปคือผมอยากจะอธิบายว่าไอ้ตรง skill tab เนี่ย คุณต้องเลือกอย่างน้อยแบบมีในใจหน่อยไหม แบบว่าคุณอยากจะเล่นโอดิน เฟย่า โลกิ ทอเป็น god เนี่ย ยังไงคลาสหลักเราก็คือ Revenant อย่างนั้นคุณต้องเลือกอะไรสักอย่าง แต่ถ้าแบบบังเอิญว่าในตอนนั้นคุณไม่มี Revenant แล้วก็พออยู่ในตรงนี้คุณก็สามารถกด roll ได้ ผมจะไม่กด roll เพราะผมจะเล่นทอกับ Revenant อันนี้คือฟ้าผ่าผมชอบใช้เป็นประจำ ในช่วง wave แรกๆมันชิวๆไงอ่าผมเริ่ม medium ผมจะเก็บเห็ดให้หมดจะเอาทองหกปึ๊บปึ๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ย Evil Dead เนี่ยมันยิงไม่ตาย มันต้องรอห้าวิ อึ๊บ อ่า พูดตรงๆว่าตอนนี้ผมไม่ไม่มี skill ที่ผมอยากจะได้เลย ผมไม่ได้เล่น skill Gapping Wave ไม่ไม่ค่อยชอบมันไม่มันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมอะ ถ้าเกิดมันไม่มีอย่างเงี้ยคุณก็เลือก passive ไปก็ได้ มันมี พวก passive ยังไงก็ดี ยังไงก็ดีฮะ ผมจะเลือกอะไรเนี่ยรีเลเอาอันนี้แล้วกัน ติดสถานะ ghost พวก mod เนี่ย Evil Dead เป็นไปได้ก็อย่าไปเอามาเลยฮะผมแค่จะเอามาให้ดูว่ามันมันดียังไงเนี่ยเนี่ยมันยิงไม่เข้าแล้วมันมันตายแล้วแหละนี่แต่ว่ามันโอกาสโบนัสมันจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณเอ่อแบบชอบ มันยังตีเราได้อยู่นะ มันยังตีเราได้อยู่นะติดสถานะ Invisible น่ะ มันตีเราได้ นี่ผมโชคดีมาก ผมได้ Revenant กับทอ ผมจะเลือก โอ้โหเอ้แต่นี่ผมอยากจะบอกว่าไอ้วอลเล่เนี่ยไอ้วอลเล่เนี่ย คุณเป็นไปได้ผมว่าคุณอย่าไปใช้มันเลยดีกว่า เพราะอะไร เพราะว่ามันมันยิงได้เยอะมากขึ้นห้าดอกก็จริง แต่ว่า damage อะเราหายไปยี่สิบเลยนะ ผมมองว่ามันไม่คุ้ม มันไม่ค่อยคุ้ม อันเนี้ยมันไม่มีอันที่ผมอยากจะเล่นเลยสักอัน ผมจะขอ reroll ปุ๊บ นี่ ได้เฟย่ากับโลกิไม่มี โอเค ได้ Revenant โหดวงไม่ดีเลยว่าผมโอเค เอาคีย์มากัน ผมจะเล่นอยู่โฟกัสไฟแล้วก็ เอ่อฝนธนูเล่นอยู่สอง skill นี้ มานี้ โอเค อย่ามัวแต่ฟาร์มเพลินเนี่ยมันตีเราได้โดนผมโดนสิบสองกินนะ ถ้าดวงไม่ดีมันก็จะเล่นยากๆนิดนึง โอเคได้ทอ พอเอาทอผมจะเล่น Lightning Storm กับ Lightning Strike อันนี้มันจะออกเป็นตัว X ปึ๊บปึ๊บ มันจะยากๆหน่อย แรกๆมันจะเหนื่อยๆหน่อย ถ้าแบบมันไม่ได้ skill ที่เราอยากเล่นนะนะ เพราะผมจะเล่นอยู่แค่สอง skill เลยของ Revenant นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปไหลไปเรื่อยๆช่วงแรกๆมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ บางทีมันจะมีจังหวะที่แบบ wave มาใหญ่ๆเลย แต่ว่าไอเออผมลืมบอกว่าไอสถานะ Invisible เนี่ยมีโอกาสนะ ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้กับทุกตัว โอเคไปที่ทอ เอ่อเอา Lightning Storm ดีกว่า นี่ผมยังไม่ได้ของ Revenant เลยสักอันเลยนะ แบบหลักๆเลยได้แต่ของทอซะส่วนใหญ่แปลว่าดวงไม่ค่อยดี แต่ผมว่าผมผ่านได้ ก็ค่อยๆไปเก็บเห็ดไปเรื่อยๆเพื่อจะเอาทองไป up skill พวก god ผมนี่ตาโตเลยตอนที่เห็นของทอมีแบบ regeneration น่าจะเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวิรีรีเลือดมันเยอะนะ ในเกมแบบนี้ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวิเนี่ยมันเยอะนะ เออ มันค่อนข้างจำเป็นเลยอะ ผมก็ฟาร์มอยู่ที่ normal ไปก่อน ปึ๊บปึ๊บมันก็ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่ติดสถานะ ปึ๊บโอเค level up โลโอเคได้เนี่ยแหละผมชอบจะใช้ focus fire มันจะยิงลูกธนูแปดดอกออกมา cooldown สี่วิ damage แปด ในช่วงแรกๆอ่ะมันจะอย่างนี้แหละมันมันมันจะจะจะยิงออกช้ามากแต่ถ้าคุณ up มันไปจนสุดทางอ่ะมันจะ cooldown ศูนย์แล้วมันยิงแบบรัวๆๆๆๆเคลียร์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 เร็วมาก เออ ปึ๊บปึ๊บ ผม คือ มันดีอ่ะเออโอกาสได้เอาได้ทองแล้วได้ทอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บได้ทอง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 เอาทองมาทองมา อยู่ทองโว้ย ปึ๊บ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  โอเคเคลียร์ได้ทอง ผมจะพูดถึงทองเสมอ <laughs> เพราะมันจำเป็น เอา medium มา medium เลย ได้ทองทั้งเก้านะโว้ยได้ทองทั้งเก้าทำไมไม่เอาล่ะ เนี่ย ไม่ดีเลยโลกิอ่ะเป็นไปได้ถ้าคุณเป็นประเภทชอบเสี่ยงดวงนะคุณเล่นโลกิเลย โลกิเนี่ยแบบ เสี่ยงดวงเยอะมากแต่ผมจะไม่เข้าไปทางนั้น เออผมจะเล่น passive when คุณยืนที่เฉยจะ cooldown ลดลงเหรอ มันไม่โอเคอ่ะเอาพวก skill god ติดที่ดีกว่า โอ้ยของสมบัติไปเอาของสมบัติก่อน ของสมบัติก่อน ของสมบัติศาสตร์ ปึ๊บปึ๊บ ของสมบัติศาสตร์ ปึ๊บ อ่าได้ อี พี แล้วก็โอกาสติดที่สิบห้าเป็นไร เอานี้ดีกว่าจะได้เคลื่อนที่เร็วๆหน่อย จะได้ไปจุดต่อไปได้ ปั๊บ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  ปึ๊บ ได้ทองเน้นทองเน้น อี พี อุ๊ย ทำ damage ได้ Revenant โอเคได้ up ยิงออกมาสิบสองดอกแล้วตอนเนี้ยมันยังเหลืออีก skill หนึ่งนะคือฝนธนู มันมันยังไม่ออกมาให้ผมมันยังไม่ออกมา มันน่าต้องอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วมั้งแล้วแต่ดวงอ่ะมันมันมันอยู่ที่ว่ามันจะสุ่มมาให้ไหมอ่ะ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ไม่แช่แข็งไป mini boss ปึ๊บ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 ปึ๊บ อุ้ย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  แช่แข็งมันแล้วก็ยิงอัดยิงอัด เออ มัน ปล่อยลูกไฟว่ะ โอเค ได้ทอ เอาทอเอาอะไรดีวะ passive Chain Lightning ทุกครั้งที่โจมตี ออม มันไม่มีทางเลือกแล้วอะเอานี้แล้วกัน ได้ Chain Lightning มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ส่วนใหญ่ผมจะได้ทอซะเยอะเลยนะ แต่ก็โอเคมันเป็นสิ่งที่ผมอยากเล่นอยู่แล้ว ปึ๊บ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  ทุกครั้งที่ตีมีโอกาสจะทิศนี่มีไฟฟ้าเล็กๆออกมา ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอเค เราต้องเก็บไอ้ไอ้ค้างคาวค้างอ๋อโอเค ทางง่ายหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังมีอีกตัวอยู่ทางซ้าย ต้องค่อยๆล็อกไปค่อยๆล็อกไป ปึ๊บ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  ปั๊บปั๊บโอเค level up พวก subclass เนี่ยผมบอกตรงผมยังไม่ค่อยเข้าใจ มันจะมีผลเฉพาะพวก skill หมา ถ้าทุกคนสังเกตว่าตอนที่ผมตีอยู่มันจะมีหมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งไป แล้วไอ้หมาตัวนี้ก็ทำ damage ให้เราได้ แต่เพียงแต่ว่า มันดีไหมวะ cooldown ลดลง แต่ทุกครั้งที่ผมเล่นอ่ะ ผมจะเลือก marksman ตลอด ผมขอเลือก marksman ถ้าคุณเนี่ยมันมันจะบอกว่าถ้าคุณยืนเฉยๆอะ attack speed จะเร็วขึ้น แล้วก็ damage เร็วขึ้น แต่ว่าเกมนี้มันยืนนิ่งๆไม่ได้ไง ผมขอเลือกหมาแล้วกัน มันยืนนิ่งๆไม่ได้เว้ย มันจะยืนนิ่งๆยังไงวะยังไม่ค่อยเข้าใจเลย เนี่ย มันยืนนิ่งๆมัน ไม่ได้ไง มันไม่ได้ เกมนี้มันยืนนิ่งไม่ได้ มันต้องไหลไปเรื่อยๆเพื่อวิ่งหา object ไง เออ ปับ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  ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น ไม่ต้องรีบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บอืม ปั๊บ อ่าอันนี้ ติดคิสิบห้าวิ่งเร็วตีเร็ว เอา อี พี โอเค level up เลย มีเฟรย่ากับโอดิน ถ้าประสบการณ์ของผมมาเฟรย่าค่อนข้างให้ประโยชน์เยอะกว่า โอเค พวก auto cast พวกนี้ ผมว่าผมต้อง skip แล้ว โอเค ปล่อยมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เมื่อกี้นี่ถือว่าดวงไม่ดี ปกติเฟรย่าค่อนข้างจะให้ผลดีกับผมนะ เออตอนเล่นนะนะ ตอนนี้ผมมองว่าอาจจะดวงไม่ค่อยดี อันนี้ก็ค่อยๆไหลไป อ๋อ ตอนนี้ก็ต้องรอคุณเห็นเวลาที่นับถอยหลังไหมมันเขียนว่า next objective คุณก็ต้องรออีก สี่สิบ วิเพื่อที่จะมีอีเวนต์ขึ้นมาให้คุณเล่น แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ฟาร์มไป ฟาร์มไปเรื่อยๆเพลินๆ เพื่อแบบเวลาอีเวนต์โหดๆมาเราจะได้สบายๆหน่อย ปึ๊บปึ๊บ แต่ผมชอบ Chain Lightning นะ มันเจ๋งดีอ่ะ มันชิ่งชิ่งชิ่งไงไม่รู้ แต่ว่ามันหวังผลไม่ค่อยได้มั้ง อืม ปับปับปับ ปับ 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 อืม โอเค level up ได้ Revenant ครับผม อันนี้ไง Focus Fire ดาไอ้ธนูออกมาอีกสิบหกอันปับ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 เดี๋ยวคุณต้องดูตอนมันขั้นสุดนะไอไอ Focus Fire เนี่ยมันมันยิงอย่างรัวเลยผมโคตรชอบอะปุ๊บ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 กระจอกตับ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 อ่าเอา Curse of Winter อันไหนที่มันได้ทองเยอะผมทำหมดอะโลภผมต้องการเงิน <laughs> ผมต้องการเงิน ต้องการเงินเยอะมาก อยากให้ตัวเองมันเก่งขึ้นไง พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคได้ Revenant แต่ไม่มีสิ่งที่ต้องการ อันแรกคือมีโอกาสติด slow ยี่สิบห้า เวลาสามวิ โอกาสทำให้ศัตรูยืนนิ่งอืมเอ่อเอานี้ดีกว่า มันใช้กับหมาไง มันใช้กับหมา slow มันก็มีผลช่วยเราอยู่นะ เพราะว่าแบบบางทีมอนมันใกล้ตัวเรา มันทำให้ติด slow ก็เอาตัวตัวเราเอาทำให้ตัวเรารอดมากขึ้นอะไรอย่างงี้ เริ่มล้อมกูแล้ว เริ่มล้อมกูแล้ว อ่า อ่า โอเค โอเค สู้ๆไว้เพื่อสิบสองทอง สู้เว้ย คุณเห็นไอ้ไอ้ไอ้สีทองทองอยู่ที่อยู่ข้างบนไหมต้องวนกลับไปแล้ว ต้องวนกลับแล้ว มันไม่ได้แค่ slow เรานะ มัน slow เอ้ย มัน slow monster ให้ด้วยอ่ะมันก็แฟร์ๆดีนะ ไม่ใช่แบบมอนวิ่งเร็วแล้วกูเดินช้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเค มันไม่แฟร์เออได้ทองได้ทองปึ๊บโอเค เหลืออีกยี่สิบห้าวิ Winter หมดเออไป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 ต้องห้ามชะล่าใจเลยได้เกมพวกเนี้ย เล่นแบบเพลินๆไม่ค่อยได้แล้ว ถ้าเพลินยิ่งยิ่งยิ่งแบบปรับระดับให้มันแบบยากขึ้นเรื่อยๆเพลินไม่ได้จริงแตกเลยนะ โอเค Revenant เนี่ย ไอ้ skill ฝนมันไม่มาให้ผมว่ะตัดใจนะเฮียเอาอันนี้ไปอ๋อโอเค ได้กล่องสมบัติได้ soul stone skill god แรงขึ้นนั่น soul equipping อะไรดีว่าเอาสองอันนี้ เอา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  soul แล้วกัน น่าจะมีประโยชน์ในอนาคต เอ๊ปุ๊บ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  ปับปับปับ โอเคกล่องสมบัติอยู่ทางขวาครับวิ่งครับผม วิ่งเลย วิ่ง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  วิ่งไป ต้องตัดใจเรื่องไอ้ skill ผลแล้วอ่ะ อ่าอันนี้ตีเร็วดูด เอา อี พี ดีกว่า เพราะตอนนี้เราก็คล่องตัวอยู่แล้วตอนนี้ผมเอาทอ Thunderstorm อันนี้จะเป็นขั้นสุดฟ้าผ่าสิบตัว เว้ย โชคดีเรื่องทอเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้รอบเนี้ยได้ทอบ่อยมาก แต่ Revenant ออกมาก็จริงแต่ว่ามันไม่มี skill ที่ผมเล่นไงเออ คือเกมนี้มันอิสระกับผู้เล่นนะก็ในระดับหนึ่งอะคือ มันแล้วแต่จินตนาการเราอยากจะเล่นยังไงยังไงอะไรไปยังไงก็โอเคอยู่ ผมก็เล่นแล้วผมสนุกอะผมเล่นแล้วผมสนุกเท่านั้นเอง Revenant เล่นว่าไม่มีเลยเย็ดเป็ด เอา damage ไปแล้วกัน อ่าตอนนี้ใน map ใน map ยังไม่มีอะไร ตอนนี้ใน map ยังไม่มีอะไรให้ทำต้องรออย่างน้อยหนึ่งนาทีก็ฟาร์มไป ปึ๊บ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  ต้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ต้องไปเก็บเลือดหน่อยแล้วมั้งกู Evil Dead นี่มันก็ดีหรอกแต่ว่าแบบ มันก็ก้ำกึ่งแล้วแต่คนด้วยนะมั้ง หลังผมไม่ใส่เข้ามาแล้วมันมันแบบมันเสี่ยงว่ะ แม่งฟ้าผ่าทีมอนหายเป็นกองอะ <laughs> โคตรชอบโคตรชอบ ปั๊บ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  เฮ้ย เฮ้ย โอเค เอาเฟแล้วกัน อ่าเก็บไกล อันนี้ทำให้ skill ของคราฟตัวเองแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบตรงๆเลยเอาเลย ตบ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 แทบจะทีเดียวตายนะ ตบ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  มันแรงขึ้นมากนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าโชคดีเฟย่าแม่งให้คุณมากกว่าโทษอะโลกิอะมัน มันคือการเสี่ยงดวงอะถ้าออกมาดีแม่งก็ดีเลยแต่ถ้าออกมาแย่มันก็แย่เลย <laughs> ผมเลยไม่อยากเสี่ยงไงมันทำคลิปอะมันทำคลิปก็ไม่อยากจะแบบเอาสิ่งเสี่ยงมาให้ดู เอามีเดียมครับ ไอ้ภารกิจรูปม้านี่ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ไอ้รูปตัวม้าเนี่ยมันมันมันถ้าไปยืนในวงมันเมื่อไหร่เราจะไม่สามารถใช้ skill พวก auto cast ได้สักอันเลยเราก็ต้องเคลียร์รอบๆให้มันโอเคหน่อย ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม skill ผมไม่ออกเลยผมยิงได้แต่ธรรมดาปึ๊บปึ๊บนี่ เฮ้ยตะกี้เหมือนเห็น Chain Lightning ออกแวบๆเปล่าวะ เออเหมือนเห็น Chain Lightning วิ่งเปล่าวะ โอเค Revenant ครับผม อ่าอันนี้ไงที่ผมบอกว่าไอ้ Focus Fire เนี่ยเห็นว่า damage เพิ่มขึ้นสิบ ไอ้ interval นี่ผมไม่แน่ใจคืออะไรแต่ cooldown เป็นศูนย์มันจะยิงแบบ infinity ป๊อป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 เห็นปะวิ่งออกไปไม่หยุดเลยลูกธนูป๊อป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 คือเยี่ยอย่างโกงอะ ถ้ามันสุดแล้วสักอันหนึ่งอะมันมันมันก็จะไปของมันได้เรื่อยๆเชี่ยวเว้ยลืมไปอยู่ในนั้นมัน อืม อะไรไงมาเป็น wave ใหญ่นะ skill กดใช้บ้างก็ได้นะพูดถึงอะ คือบางทีเราไม่กด skill ไอ้พวกตัว Q อย่างเงี้ยมันเหมือนว่ามันมันจะลืมเลยไหมแบบไม่ไม่กดใช้มันอะ Ball Lightning อ่าเท่ากับ ball ball lightning ผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ว่ะ มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นมันมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะสำหรับผมอะ ปั๊บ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  โอเค อืม โอเคเปิดกล่องสมบัติ อ่าผมมองว่าไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยได้จำเป็นนะนะ เอาอันนี้ดีกว่าดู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  โอเค Revenant อ่า อันนี้เป็นอันนี้ผมจะตัดทิ้งเลยผมไม่เอาอันนี้เพิ่ม damage มีโอกาสที่จะติดสถานะ Ghost Walk ผมเอา damage ดีกว่า โอเค up อีกครั้งแล้ว ลองเสี่ยงไปโอดินดูไหมลองไปโอดินดูไหม ไงโอดินดู นี่ Sacrifice Self Sacrifice อ่า ability to return to battle ถ้า ตายแล้วก็ชุบขึ้นมาใหม่ได้เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ แต่ในโหมด normal ผมเฉยๆอ่ะมันไม่มันไม่ได้ยากมาก นี่ ปั๊บได้เลยครับ ไม่ต้องคิดเลยฮะทอง ไม่ต้องคิดเลยโอเค คุณจะตอนนี้คุณเห็นสัญลักษณ์ใน minimap ไหมฮะที่มันเป็นรูปหัวกะโหลก เหมือนแบบ หัวกะโหลกอะใน minimap อะเป็นสีฟ้า คุณจะมีเวลาฟาร์มอีกหนึ่งนาที ไอ้อีกสองนาทีเนี่ยคุณก็ฟาร์มไปเลยจนกว่าห้องบอส ห้องบอสอะเราต้องไปก่อนเวลามันจะหมดนะไม่งั้นน่ะมันจะเสีย คือถามว่ามันไม่ลงได้ไหมมันก็ได้ มันก็ได้แหละแต่ว่ามันจะไปลงดีกว่าเพราะว่าบอส normal มันไม่ได้ยากอะไรเว้ย มันจะได้ทองเพิ่มขึ้นด้วย เออสำคัญทองนี่แหละมันได้เยอะนะห้องบอสอ่ะอืม บอสมันก็ไม่ได้ยากด้วย โอเคทออืมอันนี้อะไรเนี่ย มีโอกาสทำให้ stun อีกถอยหลัง เวลาโจมตี อันนี้คืออันนี้ว่ะน่าสนใจ โดนยิงแล้วถอย แล้วก็ติด stun แล้วระหว่างนี้คุณก็ฟาร์มฟาร์มไปก็ได้ระหว่างห้อง มันไม่จำเป็นต้องไปเลยก็ได้ไง หรือจะไปเลยก็ได้เลย ตอนนี้ผมอยากจะขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ฟาร์มไปเรื่อยๆ ถ้าเอาชัวร์ก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยๆ เปิดไปห้องบอสเราก็แบบแรงเลยอ่ะ เออปึ๊บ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 เนี่ยง่ายๆ เห็นลูกธนูผมว่า เห็นลูกธนูผมว่าออกไปเรื่อยเลยเนี่ยโคตรแรงปั๊บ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 นี่ สนุกดีนะ มันสนุกดีนะ ถ้าใครแบบเงินเหลือก็มาลองซื้อมาเล่นโดยเกมมันสองร้อยกว่าบาท เกมมันสองร้อยกว่าบาทเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ผมเวลยี่ห้าแล้ว อ่า โอดินได้ถือว่าดี เราไปเสี่ยงเฟย่ากัน อ่า อันนี้ เฮ้ย เห็นปะ increase damage อ่า skill craft ตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบ ปรับคอให้ครับ บอกเลยอย่างแรงนะ บอสยิงหน้าสั่นหมดเลยนะ เออ ยิงหน้าสั่นหมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนี้ผมต้องเข้าห้องบอสแล้วสักพักผมต้องเข้าห้องบอสแล้วโอ้ยทำไมมันมาลวงๆงี้วะ อีกสิบวิต้องเข้าแล้ว อีกสิบวิ โอ้ยเมื่อกี้นี้มันติดสถานะ Evil Dead แล้วมันตีผมไปสองที ยี่สิบกว่า มันถือเยอะนะ เออปึ๊บ level up Revenant เหรออืม Ghost Walk อืมติดสถานะ Aura surround hero during Ghost Walk อืมอันนี้ดีกว่าบอสตัวนี้มันหลบไม่ยากแต่เราอย่าไปอยู่ใกล้มันนะ เพราะว่าอยู่ใกล้มันมันเหมือนมี damage aura อยู่อะเฮียแตกไหมเนี่ยเฮียจะตายไหมเนี่ยกูไม่น่าเอา Evil Ghost มาเลยว่ะ Evil Dead อะโอ้ดูอะ เออ จะแตกเพราะ Evil Dead เลยเนี่ย โอ้ย โอเค ก็จะบอกว่าไอ้ที่ทำเนี่ยก็เพราะว่า ผมจะให้เห็นว่าไอ้พวกที่ผมไอ้ที่ว่า skill shop มันมีผลกับตอนเล่นจริงไงเออมันมีผล ก็ส่วนใครที่มาดูก็ขอบคุณนะครับ ผมก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจริงๆที่ถ้าใครดูจนจบ ถ้ามันดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ มีอะไรก็ติชมกันได้ กดไลค์ให้ได้นะ ถ้าไม่ชอบก็กด dislike ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่า อืม เพราะว่าผมทำเอาสนุก <laughs> ตอนนี้นะ โอเค ขอบคุณนะ ถ้าใครที่ดูจบก็ขอบคุณครับ ไปแล้ว